สำหรับในคลิปนี้เราจะสร้าง api Line Notification นะครับด้วย App Script นะขั้นตอนที่ หนึ่ง ก็คือเข้าไปที่ Google Sheet นะครับ แล้วก็สร้างชีตขึ้นมาชีตหนึ่งตั้งชื่อเป็นตั้งชื่ออะไรก็ได้ครับ เอาเป็นว่าให้เราหาเจอนะครับ เวลาเรา search ก็ Line Noti อย่างเงี้ยผมตั้ง Line Noti จากนั้นไปที่ extension กด app script นะครับ app script ก็เป็นเหมือน editor หรือว่าส่วนที่เราจะเขียนโปรแกรมสร้างนะครับ ก็เพื่อให้ง่ายผมได้เขียนโปรแกรมไว้ให้แล้ว เขียนฟังก์ชันให้แล้วนะครับ เข้าไปที่ gist dot github dot com slash win นะครับ ก็จะหาโค้ดที่ชื่อ line send line noti dot js นะครับ ก็จะมีโค้ด copy แล้วก็ไป paste ตรงส่วนของ app script ตรงนี้นะครับ กด save หลังจากนั้นก็กด deploy new deployment เลือกเป็น web app นะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าเปลี่ยน access ให้ทุกคนเนี่ยเข้าถึงได้ กด deploy รอสักครู่ ต้องกด authorize access กด authorize เราก็จะได้ ยู อาร์ แอล ของ api ครับ ทีนี้ ยู อาร์ แอล ของ api เนี่ย เราจะต้องป้อน พารามิเตอร์เข้าไป สาม ค่า ค่าที่ หนึ่ง ก็คือ line notify token นะครับ พารามิเตอร์ตัวที่ สอง ชื่อว่า message from นะครับ หรือว่าข้อความเนี้ยส่งมาจากใครนะครับ แล้วก็ตัวแปรที่สามเนี่ยชื่อว่า message นะครับ หรือว่าข้อความที่เราจะส่งไปถึงนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะต้องไปหากันว่าเราจะเอา line token มาจากไหนนะครับ message from นะครับ แล้วก็ message อันนี้ผมตั้งตุ๊กตาไปก่อนนะครับ ให้ดูสำหรับขั้นตอนนี้เราจะสร้าง Line Notify Token นะครับ เข้าไปที่ Line Notify api นะครับ เข้าระบบ Login ด้วย Line ทีนี้ก็ไปที่ My Page เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ Generate Access Token for Developer นะครับ ตั้งชื่อของ Token ที่เราต้องการ Send order นะครับ แล้วก็เลือกว่า notify นี้จะไป push ที่ช่องไหนนะครับ ถ้าส่งมาให้เราโดยตรงก็ one on one นะครับ นี่คือโทเค็นที่เราจะต้อง copy แล้วก็เก็บเอาไว้นะครับ เพื่อเอาไปใช้งานกับ api ที่เราได้สร้างไว้ก่อนหน้า นะครับ ทีนี้ก็ไปที่ ยู อาร์ แอล เดิมที่เมื่อกี้เราใส่ตุ๊กตาไว้ แล้วก็แปะโทเค็นตรงนี้ นะครับ ใส่ข้อความ message ที่ต้องการส่งนะครับ ส่งจาก Win นะครับ แล้วก็ message คือ hello world กด enter ดู เราก็จะได้คำตอบออกมาว่า result output intent notification send แล้วก็ไปที่ line noti ใน Line ก็ปรากฏว่าก็จะเจอข้อความที่ส่งมาผ่าน api นะครับ สำหรับในคลิปถัดไปเราก็จะเอา api ที่เราสร้างไว้นะครับ ไปเชื่อมกับแชทบอทเพื่อให้เราสามารถที่จะส่งออเดอร์เพื่อให้ลูกค้าเราสามารถที่จะส่งออเดอร์เข้ามาที่ Line Notification ของเรานะครับ